ตอนนี้เราก็ได้ทำหลังคาไปแล้ว เมื่อกี้ไม่รู้ใครตัดออก
ไม่รู้สิเนาะ
ก็มาทำหลังคากันต่อเลยนะ
นี่ปายแกดูตอนนี้ไว้ให้ดี
ทำไม
ๆอ่า โลกมากลาภหาย อย่างนั้นแหละ ระวังร่วงนะ อ้าว ลดไปอันนึง นี่แหละ ลดสองอัน อันนั้นลดอันนึง ถูกต้อง นี่สีเขาเรียกว่าเด็กดี สี โรงเรียน
ไม่มันไม่เหมือนกันนะถ้างั้นก็ต้องเอานี้ลง
จะดีเหรอ
เหมือนไหม
เหมือนแล้ว
โอเค แล้วเราก็จะทำต่อมาเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เราจะลงไว้นะ
หาเรื่อง ว่าหาเรื่อง
อะไร
อะไร
อะไรของเอง
ไม่มี อะไร
แข่งสร้างบ้านกันไหม ใครสวยกว่ากัน และให้ผู้ที่ดูเป็นผู้ตัดสิน
ข้าง ฝั่งนี้มันสูงกว่าต้องลดลง
เออ นี่เธอไม่ฟังฉันเลยนะเนี่ย
ฟัง
ตกลงไหม ตกลงที่จะแข่งนะ ตามจริงฉันก็จะทำหลังคาแบบนี้แหละ
สลับ
เอาชิบิก้าไปเลยนะฮานะจัง
อันนี้ก็ใช้เป็นสลับแล้วเราก็ต่อไปนู่นไปเรื่อยๆเลย ก็ขอทำลงมาอีกชั้นหนึ่ง
อุตส่าห์พิมพ์คล้ายๆกับนักแคสเกมแล้วนะ
จะเจาะตรงนี้
เจาะทำไมอะใส่กระจกเหรอ ฮิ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 
โอ้ยมันจะ
โอ้โห แสดงว่าต้องมีบ้านใต้หลังคา ห้องใต้หลังคา เออ ต้องพูดแบบนี้สิ
ไม่มี
อ้าว แล้วจะใส่กระจกทำไมอะ
เพื่อความสวยงาม
ตุ้ย
คนละเหี้ย
แหม ใส่เพื่อความสวยงาม ถุยน้ำลายให้หมาดูยังจะดูดีกว่าอีก
ทำไม มึงทำสวยไปเลย
น่าจะมีห้องใต้หลังคา มันจะได้ดูดีขึ้นมาหน่อย
หาถ่านหินนะเนี่ย
ได้ นี่ก็มี
เค อืม ช่วงนี้เป็ดอร่อยขึ้นทุกวันเนาะ
หาบ้านอยู่ก็ได้แล้ว
โอเค
การหาที่อยู่
โอเค
เสียงเขียน
ไป
ปิ้ว ปิ้ว
ใครเปิดเพลง เปิดโลด ไม่ได้บน
<laughs> เปิดโลดไม่ได้บ่นอะไรกูบ่นอยู่
เว้ยเดี๋ยวมาเต้นได้ไหม
เหนื่อยจัง
เรื่อง ไม่ตอบด้วย คน คนที่เล่นเกมนี่ ดูท่าทางจะเป็นคนดี
คนหยิ่ง
ทำตัวเป็นหยิ่ง
มาไหนเปิดเพลงวะ
กูก็ไม่รู้ว่าว่าใครเปิดเพลง
ถ้าเราเป็นคนร้องเพลงเขาเปิดเอง
หรือเปล่า ตอแหลเก่งจังเลย
เราต้องสร้างที่พักพิงก่อน
สุดยอด
ซึ่งเป็นใต้ดิน
แล้วไปดูสภาพด้านหลังหน่อยสิ
จ๊ะเอ๋
อืม สุดยอด นี่นะเหรอสุดยอด
เออมันสุดยอด
แหม ตรงอื่นไม่มี มีแต่ด้านหน้า เอาเพื่อความสวยงามหรือไงเจ๊
ก็ใช่ไงไอ้ควาย
สัตว์ แกคือเกย์ ฉันไม่ใช่เกย์ น้องๆทุกคนอาจจะงงว่า เอ้ย เกย์คืออะไรอ่ะ น่าจะไม่งงกันทุกคนอะ
รู้สึกมันแบบว่าอยากเงียบขึ้นมาไงก็ไม่รู้
เงียบจี ใครห้าม โอ้โหอยู่ดีๆเงียบจูริงๆเลย
ค
ไปเทอมินอลมา อยากมีน้องมาอยู่ข้างๆ อยู่ดีๆก็มีเพื่อนมาอยู่ข้างๆ คืออะไรวะ
กูก็ไม่รู้
มีการบอกว่าไปเทอร์มินอลมา ซึ่งเราจะรู้เหรอว่าเขาไปทำอะไรอะไรยังไง
ใช่
หนูอัดคลิปอยู่ค่ะ อัดคลิปอยู่
ตัดตูด
ใคร
มันน่า
คน
มันปิดเพลง
ตกใจไหมเนี่ย
โอ้โหอย่างกับว่าอาทิตย์นี้ฉันจะสามารถไปได้นะคะ ไม่ได้ฉันจะแสดงละคร
โอ้โห พูดไปด้วย
เดี๋ยวนี้ไปอะไรหลายที่ เริ่มการฟัง เออ เริ่มการวางเฟอร์นิเจอร์ มันก็เริ่ม เจริญพรนะโยม
เจริญพรนิยม
จูเนียร์มันถามมาก
จูเนียร์
กูขี้เกียจตอบ
จูเนียร์
แม่คะหนูอยากเป็นสตาร์เทนค่ะ ไม่มีวัน
มาไหนพูดวะ
ฉันจะฟังเพลง เธอทำอะไรของเธอ มืด
มันก็
คนดูกี่คนน่ะ ไม่มี
สองคน
ไม่มี
สองคน
อ่ะเหรอ ใครดู
เพิ่งลงไงปะ
เพิ่งลงได้ไม่นาน ผ่านไปแค่ไม่กี่นาที
อันนี้ก็อาจจะมีคนดูเยอะเนาะ
แหมมีชื่อพี่เอามุงคืนตอนด้วย
ไปกับเพื่อนแหละรถไปที่ไหน
หน้าขันยิ่งนัก
นั่ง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 
อะไรเนี่ย
อะไร
เอ็งอะไร
พวกเองนั่นแหละอะไร
เหนื่อยเรื่องอะไร
อยากรู้จริงๆเลยใครพูดภาษาดอกไม้เป็นบ้างเนี่ย ช่วยสอนที
แล้ว
น่ะเละเละเละมาตลอดเลย
ทำไมกูยืนลอยได้อ๋อมัน
อืมอืมอะไรลอยได้
ไม่ใช่
ทอมินอล
Terminal
สำเนียงต้องเป็นชามนะ
อุ๊ย
Terminal
ชามนะ
ท่อระบายนอก
อะไรเหี้ย
โอ้ยนะ
นั่นคือท่อระบายนอกคืออะไรวะ
ไม่เท่าอ่ะ
โทษเอาไว้นอก
อย่าสร้างสวย อย่าสร้างให้แบบว่ามันไม่สวยเหมือนหน้าตาจะได้หรือเปล่าไม่ใช่แล้ว
ต้องนอนห่มผ้าให้มิดชิดด้วยนะคะ
ต้องนอนห่มผ้าให้มิดชิดด้วยนะคะ ถุย อย่างกับว่าตอนที่กูละเมอกูจะนอนห่มผ้าฝันไปเถอะ
เมื่อไหร่จะเช้า ฉันอยากรู้จริงๆว่ามันเมื่อไหร่จะเช้า เมื่อไหร่จะเช้า
มึงเป็นบ้าเหรอ อะไรของเอง
วันนี้ยังหมดอารมณ์ต้องสองเนี่ยจริงๆว่าจะเล่นไม่เล่นไหม
<sighs>
ขอเล่นหน่อยดิ
เล่นเลย เล่นเลย โอ้ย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 
ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วเราเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จแล้วกันดีกว่านะ
เออ เย่ในที่สุดก็เสร็จสักทีบ้านหนึ่งหลังกับใช้เวลาไปโคตรจะนานเลย ต่อไปนะคะ บ้านของคุณ